นางรัตนาพรรณ อุตมีมั่ง ครูชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาเคมี โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเคมี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นักเรียนทุนคุรุทายาทมัธยมรุ่นที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ระหว่างเรียนมีความตั้งใจเรียนดีจนได้รับเกียรติบัตรผลการเรียนดีของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบหก และของคณะครุศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การศึกษามหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์ศึกษา วิชาเอกเคมี มหาวิทยาลัยนเรศวร ผลงานดีเด่น เป็นครูแกนนำวิชาเคมีระดับประเทศ ตามหลักสูตร Master Teacher ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สอบผ่านการทดสอบประเมินสมรรถนะครู สาขาเคมี Master Teacher ในโครงการพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้ารับการอบรมครูเคมีต่อที่คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้รับแต่งตั้งเป็นครูแกนนำวิชาเคมีระดับประเทศ ตามหลักสูตร Master Teacher เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปขยายผลต่อไป สอง รางวัลครูดีเด่น STEM Education ประเทศไทยครั้งที่สี่ ประเภทบุคคล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รับโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ใบเกียรติบัตร เข็มเชิดชูเกียรติ และเงินรางวัลจำนวน หนึ่งแสน บาท สาม รางวัลชนะเลิศและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เรื่อง การจัดการเรียนการสอนตามแนวทาง STEM ศึกษา STEM Education สู่สถานศึกษาระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ รางวัลชนะเลิศ และเงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาท ในการประกวดนวัตกรรมและแผนการเรียน STEM กับการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นของหน่วยงาน สวทช ภาคเหนือ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง การประกวดการออกแบบกิจกรรม STEM ศึกษา ของครูผู้สอน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศูนย์ STEM ศึกษาภาคเหนือตอนบน ร่วมกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หก รางวัลเหรียญทองในการนำเสนอแผนการเรียนด้านสเต็มศึกษากับการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ในกิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นกับนวัตกรรมน้อยครั้งที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ครอบคลุมพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างและตอนบนรวม หก จังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ด ได้รับทุนโครงการ วี จากประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมกับดาวในโครงการ วี อาร์ Innovator College Application เรื่อง Smart Bin ถังขยะอัจฉริยะ เงินจำนวน สามหมื่นสามพัน บาท เป็นโครงการ สเต็ม เพื่อสร้างถังขยะที่ดึงดูดใจให้นักเรียนทิ้งถังขยะ โดยแยกประเภทให้ถูกต้อง แล้วมีคะแนนสะสม โดยคะแนนจะไปปรากฏในเว็บแอปพลิเคชัน ดำเนินงานร่วมกับนักเรียนจำนวน เจ็ด คน โดยผ่านการคัดเลือกจากการสัมภาษณ์ ครูที่ปรึกษา โครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แปด รางวัลดีเด่นอันดับสอง ระดับประเทศ และเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยเทคนิคปฏิบัติการเคมีย่อส่วน ดาว ซี เอส ที Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมาคมเคมีแห่งประเทศไทย ร่วมกับห้องเรียนเคมีดาว ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูต้นแบบห้องเรียนเคมีดาว พร้อมกับได้รับการอบรม Training the Trainer ในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาศักยภาพของครูวิทยาศาสตร์ต้นแบบ ให้เป็นวิทยากรที่จะช่วยเผยแพร่เทคนิคปฏิบัติการเคมีย่อส่วน ของห้องเรียนเคมีดาว ร่วมกับสมาคมเคมีแห่งประเทศไทย สิบ รางวัลหนึ่งแสนครูดี สิบเอ็ด รางวัลที่ได้รับเนื่องจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ดังนี้ หนึ่ง รางวัลครูผู้สอนดีเด่นคุรุสภา ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง รางวัลดีเด่นครูรักการอ่าน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับสหวิทยาเขตน่าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบเจ็ด ห้า รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับสหวิทยาเขตน่าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบสอง ได้รับรางวัลการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ระดับครูอาจารย์ในระดับประเทศ ระดับภาค และระดับจังหวัด ดังนี้ รางวัลที่ ห้า ระดับประเทศ รางวัลที่ สี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา แปด รางวัลที่ สิบเก้า ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศของจังหวัดน่าน และรางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่ง ระดับประเทศ สิบสาม ร่วมประชุมนานาชาติ นำเสนอและเผยแพร่ผลงาน หนึ่ง เป็นตัวแทนของประเทศไทยจำนวน สิบแปด คน นำเสนองานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา ในงานประชุมวิชาการนานาชาติ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ กรุงเทพ จัดโดย สสวท ร่วมกับองค์การ ซีมีโอ สอง เผยแพร่ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา ที่โรงแรม ดิ เอ็มเพรส น่าน ให้กับครู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม เผยแพร่ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาน่าน ให้กับคณะครูในโครงการครูพี่เลี้ยง ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ เผยแพร่ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทาง สเต็ม ศึกษา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาน่าน ในค่ายบูรณาการ สเต็ม กับภูมิปัญญาท้องถิ่นครั้งที่ สาม ของ สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ให้กับคณะครูและนักเรียนในจังหวัดน่าน ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า เผยแพร่ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน STEM Education ทางเว็บไซต์และอินเทอร์เน็ต หก นำเสนอการทดลองเคมีย่อส่วน เรื่อง Factor Affecting the Chemical Reaction ระดับนานาชาติ ในงานการประชุมวิชาการ แพคคอน สองพันสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ภายใต้แนวคิด เคมีสู่อนาคตที่ยั่งยืน เจ็ด นำเสนอผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับคณะกรรมการจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ที่มาติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หลังจากการเข้ารับการอบรมจำนวน หก ครั้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ และนำเอาหลักสูตรของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ หลังจากเข้ารับการอบรมเรื่องการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน และนำไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนักเรียนนำเสนอโครงงานการทดลองเรื่อง อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี แปด นำเสนองานของนักเรียนที่ทำโครงงานบนเวทีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง สิบ นำหลักสูตรของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ไปสอนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ การเป็นวิทยากร หนึ่ง เป็นวิทยากรในการอบรมครูเคมีเรื่องปฏิบัติการเคมีแบบย่อส่วน รุ่นที่ ห้า ในระดับประเทศ ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง นำความรู้จากการฝึกอบรมเคมีย่อส่วน มาถ่ายทอดให้เพื่อนครูในโรงเรียน เพื่อใช้ในการจัดค่าย ประถมศึกษาชั้นปีที่ หก ในฐานความรู้เรื่องเคมี สาม ครูพี่เลี้ยงการอบรมสเต็มทางไกลระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของสสวท เรื่อง แล่นให้ไกลไปให้ถึง สี่ เป็นกรรมการวิพากษ์โครงงานแบบโปสเตอร์ ในงานการประชุมวิชาการห้องเรียนพิเศษภาคเหนือตอนบน ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ห้า เป็นกรรมการกลั่นกรองให้กับคณะครูที่ยื่นประเมินวิทยาฐานะ ตามแนวทาง ว ยี่สิบเอ็ด หก เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่เป็นกรรมการกลั่นกรองให้กับคณะครูที่ยื่นประเมินวิทยาฐานะ ตามแนวทาง ว ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนศรีนครน่าน เจ็ด เป็นวิทยากรค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษา ชั้นปีที่ ห้า ครั้งที่ แปด ค่ายห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ เรียนรู้วิทยาศาสตร์ ตามวิถีน่าน ระดับภาคเหนือ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน สิบสี่ ผลงานเคมีโอลิมปิกวิชาการ สาขาวิชาเคมี มีความสนใจในการจัดการสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า โดยได้จัดการสอนนักเรียนกลุ่มที่สนใจในวิชาเคมี ในตอนเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาทีของทุกวัน เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนในการสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ และตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา ทางกลุ่มงานวิชาการได้นำเอาวิชาเคมีมุ่งสู่ความเป็นเลิศ หรือโอลิมปิกเคมี จัดการสอนในตารางเรียนสำหรับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติการสอนตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สถิตินักเรียนที่ข้าพเจ้าได้ดูแลและปฏิบัติการสอน เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สาขาวิชาเคมี ผลงานรางวัลระดับประเทศ รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ห้า นางสาวพลดา วิสุทธิจินดา สอง รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่แปด นางสาวทักษพรจันดี สาม รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่สิบเอ็ด นายชัยรัตน์ทองลิ้ม สิบห้า เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง กระดาษคาร์บอนจากวัสดุที่เหลือใช้ ได้รับรางวัลเหรียญเงินในงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือครั้งที่ หกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง การหาปริมาณเอทานอลจากใบไม้ ได้รับรางวัลเหรียญทองในงานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือครั้งที่ หกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่อง เครื่องเติมออกซิเจนในน้ำ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภาคเหนือ ประเภทการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติณมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทสิ่งประดิษฐ์ของจังหวัดน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องที่หนึ่ง เร่งการงอกของเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ เรื่องที่สอง ยืดอายุข้าวสวย เข้าร่วมการแข่งขันในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาน่าน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการผลิตชอล์กสีและกลิ่นรีไซเคิล ได้รับทุนจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จำนวนเงิน สองหมื่น บาทในการทำโครงงาน สิบหก เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนเพื่อเข้าแข่งขันตอบปัญหาเคมีและทักษะการทดลองในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ จนสามารถทำให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับต่างๆทุกปี